อ่ะ
ไปเปิดข้างมาครูผมไปตัดเปิดข้างมา
โอเค
อ๋อนึกนึกว่า
นักเรียน
เปิดข้างแบบ
นักเรียนรู้ไหมคือถ้าตอนเนี้ยนักเรียนสามารถโกนหัวได้เลยนะเพราะว่าอยู่บ้านน่ะร้อนนักเรียนรู้ป่าวว่าถ้าเป็น
ไม่เอาไม่ชอบ
คือ ถ้าเป็นครูโยนะครูโยโกนหัวแล้วอะเพราะว่าหนึ่งนะอีกต้องหลายเดือนกว่าผมจะขึ้นแล้วก็ประหยัดด้วย
ใคร
อย่าทำนะอย่าทำให้ให้ทำทรงนักเรียนก็พอนะคะลูก
ใครมันจะไปทหารเหรอ อืมหนู หนูไม่อยาก
โอเค
หนู
อ่านักเรียน
ครูทรงผมนะคะเหมือนจะไปทหารอะ หนูอยากคุณหัว
โอเคอ่ะอันนี้จริงๆแล้วอ่ะนักเรียนวันนี้ครูโยก็จะมาให้นักเรียนเรียนเรื่องนี้ข้างบนเห็นไหมลูกบอะนอบานกับบรอรอบันเออก็คือ
บอล
เขียนต่างกันแต่ออกเสียงเหมือนกันโอเคไหมอ่ะพร้อมอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
บัลบันบันลันบันบันลัน
โอเคอ่ะมีตัวแทนไหมลูกกล่าวหน่อยค่ะลูกกล่าวกันหน่อยเออมีไหม
กราบ สวัสดีคุณครู
นี่คุณครูธนินรัตน์
ไหว้ตัวเอง
ของหนังสือ
คุณ
เออ
สิ่งที่ประสิทธิ์ประสาทที่ความรู้
สิ่งที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้ อันมีค่าแห่งเราแก่ข้าพเจ้าเอิงเอยจากเอิงเอยเอิง
ค่า อะไรแก่ข้าพเจ้า
เย
เอย่
เลิกเรียนดีกว่าดีมากเลยล้อเล่นล้อเล่นอู้วันนี้มีคนเข้ามาเรียนถึงสี่สิบคนเลยเหรออ่ะขอฉลองอ่ะชนแก้วนะเรียนเอาแก้วขึ้นมาชนแก้วขอบใจมากที่เรียนถึงสี่สิบคนเลย
ไม่มีครับไม่มีแก้วครูแก้วแก้วแตกดี
เออ ล้อเล่นล้อเล่นโอเคอ่ะวันนี้ก่อนที่จะเริ่มเรียนครูโยมีเกม เกมใหม่ล่าสุดคิดเองนะคือแต่สนุกหรือเปล่าคือไม่รู้
เกมใหม่ล่าสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว อ๋ออย่าเพิ่งนะเดี๋ยวครูโยต้องเปลี่ยน
เกมใหม่ล่าสัตว์
เพราะว่ามันหลายหน้าจอเหลือเกินครูโยงงอ่าโอเคมาละ เห็นไหมเห็นไหม
เกมเปรี้ยวหวาน เอ้ยแตงแตงโมเปรี้ยว
เออ เห็นไหม แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมจินตโตหวานหวานรับประทานถูกอกถูกใจ
แตงโมเปรี้ยวครับครู
นักเรียนเกม
มะม่วงหวาน
เกมวันนี้ก็คือเป็นเกมเปรี้ยวหวานนักเรียนไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้นะแล้วแต่นักเรียนเลยก็คือนักเรียนบางคนไม่สะดวกไม่เป็นไร
เปรี้ยวเกินเลยครู
แต่นักเรียนแต่นักเรียนต้องส่งเสียงนักเรียนไม่เปิดกล้องได้นักเรียนฟังกติกาก่อนนะแต่นักเรียนต้องเปิดไมค์ก็คือส่งเสียงออกมาเลยคำพูดของนักเรียนจะมีแค่สองคำเท่านั้นก็คือ
ครูไม่มีเค็มเหรอครูไม่มีเค็มเหรอ
ไม่มีไม่มีค่ะลูกไม่มีคำพูดของนักเรียนจะมีคำว่าเปรี้ยวหรือหวานให้นักเรียนพูดออกมาแค่คำเดียวครูโยยกตัวอย่างนะ
เค็มเค็ม
เพราะ ยังอย่าพึ่งสิอย่ายังมันมีแค่เปรี้ยวกับหวานลูกเอ๋ย
เปรี้ยวเปรี้ยว
ครูโยจะเอ่ยครูโยจะเอ่ยชื่อผลไม้โอเคป่ะ อ่ะครูโยจะเอ่ยชื่อผลไม้แล้ว นักเรียนคิดว่ามันนักเรียนฟังนักเรียนคิดว่ามันเปรี้ยวหรือหวานนักเรียนก็ตะโกนออกมาเลยอย่างเช่นอะครูโยยกตัวอย่างอย่างเช่นครูโยบอกว่า
ขม
สับปะรดอ่ะตะโกนออกมาเลยหนึ่งสองสาม
เค็มครับ เค็มสับปะรด
เค็มเค็ม
เออ
เค็มเปรี้ยวเอ้ยไข่
นัก นักเรียนนักเรียนฟังครูโยก่อนนะ
ไข่
คือเอาเป็นรสชาติ นักเรียนฟัง เอาเป็นรสชาติส่วนใหญ่อะอย่างสับปะรดอะมันหาน้อยนะที่สับปะรดมันจะหวานใช่ป่ะเราก็ตะโกนมาว่าเปรี้ยวอย่างเงี้ย เข้าใจยัง มีทั้งหมดเยอะมากเลย เพราะว่าเกมนี้มันจะต้องใช้ความเร็ว ครูโยพูดจบให้นักเรียนบอกว่าเปรี้ยวหรือหวานโอเคไหม
เค็ม
อ่ะเริ่มแล้วนะ เอาใหม่เอาใหม่ สับปะรด
เปรี้ยว
อืม อ่ะ
สับปะรด
นักเรียนนักเรียนจากกติกาพูดแค่คำเดียวลูก แค่ครั้งเดียวแค่ครั้งเดียว เอาใหม่อ่ะเดี๋ยวขอซ้อม สับปะรด
เปรี้ยว
อ่ะเราเริ่ม นักเรียนครูโยเริ่มครูโยเริ่มจริงแล้วก็คือจะไปต่อยาวๆเลยนะ จะไม่มีการหยุดนะ ให้นักเรียนพูดเปรี้ยวหรือหวานเท่านั้น อ่ะนักเรียนทั้งหมด
เปรี้ยวหรือหวานเปรี้ยว
นักเรียนทั้งหมดเปิดไมค์ได้หมดเลย แต่นักเรียนหยุดก่อนไม่ไม่ให้คุยกันนะ ให้นักเรียนพูดแค่เปรี้ยวหรือหวาน เปิดไมค์ทั้งหมดเลยลูก
เปรี้ยวหรือหวานเปรี้ยวหรือหวาน
เออ เปิดไมค์ทั้งหมดเลย
กูบอกให้พูดเปรี้ยว
เปรี้ยวหรือหวาน
กูบอกให้พูดเปรี้ยว
พร้อมยังพร้อมยัง
กูบอกให้พูดเปรี้ยวหรือหวานอ่ะ เปรี้ยวหรือหวาน
อ่ะเปิดไมค์นะ
เปรี้ยวหรือหวาน
อ่ะพร้อมแล้ว สับปะรด
เปรี้ยว
หวาน
อินทผลัม
เปรี้ยว
อินทผลัม
หวาน
แอปเปิ้ล
หวาน
ทุเรียน
มันได้หมดไหม หวาน
มะพร้าว
หวานค่ะ
หวาน
เสาวรส
รสเปรี้ยว
เสาวรส
อวรส ไม่รู้ผมไม่เคยกินอ่ะ
ส้ม
เพราะผมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
อ่ะได้ยินไหม ได้ยินไหมลูก
มาตาลิน
ไม่ค่อยได้ยินเลยครับแต่ก็ได้ยิน
เอาเหรอ อ่ะอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ยไม่ใครตีเนี่ย
โอ้โหแอคโค แอคโคมาเต็มครับแม่
อ่ะ
โอ้ยพิมพ์เป็นไรพิมพ์เป็นไรอ่ะ
อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มใหม่นะเด็กๆ เริ่มใหม่ นักเรียนพูดแค่เปรี้ยวหรือหวานเท่านั้น อย่างอื่นห้ามพูดกติกา
หรือหวานเปรี้ยวหรือหวาน
สับปะรด
เปรี้ยวหรือหวาน
หวาน
ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เร็วๆเดี๋ยวไม่จบ สับปะรด
กูกูบอกว่ากูให้พูดเปรี้ยว
เปรี้ยว
อินทผลัม
ผมก็พูดเปรี้ยวหรือหวานไง
ผมครับ
แอปเปิ้ล
หวาน
ทุเรียน
หวาน
มะพร้าว
เอาไอเอาไอ้ไผ่ไปไว้
เสาวรส
ไม่รู้ผมไม่เคยกิน
ส้ม
รสเปรี้ยว
ส้ม
หวาน
สตรอเบอรี่
น้องส้มเปรี้ยว
หวาน
เชอร์รี่ เชอร์รี่
เชอรี่ จำไม่ได้
มังคุด
ตีกันอ่ะ
โอ้ก็อร่อยใช่ไหม
ไม่เคยกิน
มะนาว
หวาน
มะนาว
เปรี้ยว
เปรี้ยวชื่นใจตื่นเช้า
ฝรั่ง
หวังที่
อร่อยหวานหวาน อร่อย
ฝรั่ง
หวาน หวานหวาน
กีวี
พี่หวาน
เปรี้ยวเปรี้ยว
แก้วมังกร
หวานหวาน
หวาน
กล้วย กล้วย กล้วย
กล้วยหวาน
หวาน
กระท้อน กระท้อน
เปรี้ยว
ช้อนก็หวาน
แตงโม
กระท้อน
แตงโม
กระท้อนฝาด กระท้อนฝาด
มะม่วง
เปรี้ยว
ขนุน ขนุน
ขม
แล้วอยากกินเลย
ขม
แคนตาลูป แคนตาลูป
หวาน
เงาะ เงาะเงาะ
รสหวาน หวาน
ชมพู่ ชมพู่
เออ เกียจตอบแล้ว
หวานหวาน
ตะขบ เคยกินไหมตะขบ
รู้ผิดไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวครูตะขบ
ทับทิม ทับทิม
ทับทิมหวาน
บลูบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่
เบอร์รี่หวาน
พุทรา พุทรา
หวาน
อุตส่าห์
ลำไย
หวาน
โอเค แค่นั้นแหละ ทดสอบ อ่านักเรียน ก็ครูโยทดสอบว่านักเรียนบางคนก็ยังไม่เคยรับประทานผลไม้บางชนิด
หวาน
อ่านักเรียนถ้ามีโอกาสก็รับประทานผลไม้ไปนะคะลูกนะ โอเคไหม
ผมอยากกินเรือดำน้ำครับ
หวาน
โอเคนะ อ่า นักเรียนตะขบ อย่าเพิ่งนะตะขบมันเป็นต้นใหญ่ๆแล้วเม็ดเม็ดเล็กๆเท่านี้นักเรียนรู้จักไหม เม็ดเล็กๆเท่านี้
ไปครูไปไปตลาด
เออ
หนูเคย
อ่ะ
แล้วโดนเหยียบเล็บขบอ่ะ
กินครูหนูเคยกินมันหวานหวาน
ผมไปตลาดแล้วโดนเหยียบเล็บขบอ่ะ
โอเค อามาถึงเรื่องของเรา อ่านักเรียนวันนี้ครูโยก็ต้องขอขอบคุณนะจ๊ะ เอามาจาก คำไทยอะไรเอ่ย เอามาจากเพจอันนี้เลยนะ
อะไรครูอะไร
วัน อะไรเอ่ยนั่นแหละ
อะไร
Are you ready?
ครูไม่เอาใต้คอมเมนต์นะครู
I am ready.
เออ นักเรียนไม่ต้องใต้คอมเมนต์หรอก ต่างคนต่างตอบนะคะลูก วิชาภาษาไทยป .หก นะหนึ่งเตรียมสมุดมาหรือยัง
เตรียมมาแล้วครับเตรียม
มาแล้ว
สองเขียนชื่อที่เอ้ยไม่ต้องที่อยู่ ชื่อชั้นแล้วก็วิชา โอเคนะ
แล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวครับ
ต่อไป ต่อไป นะเขียนหัวข้อว่า
ผมยังไม่เขียน
นี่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 เขียนหัวข้อว่า บันหรือบันเออหมาบ้านใครเห่าปิดเสียงหน่อยลูกปิดไมค์หน่อยเออ
ห้องห้อง
เดี๋ยวครูโยจะเห่าบ้างนะห้อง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 บ้างห้อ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 ง
ใจเย็นหมาบ้าใครเขาเห่าวะ
ห้องห้องห้องบ้าง อ่ะต่อไปเขียนข้อเลขไทยวันนี้มีสิบข้ออย่างเดิมง่ายๆโอเคไหม
โอ้หมาหมาหมาบ้านผมร้องเหมียวเหมียวอ่ะ
เออพร้อมนะ
หมาบ้านผมร้องเหมียวเหมียวอ่ะ
หมาพันธุ์ใหม่เว้ย
นักเรียนกติกามีอยู่ว่า นักเรียนไม่ไม่ต้องพูดนะคะลูกเพราะว่าอะไรรู้ไหมให้ตอบเพียงแค่ ข้อหนึ่งอย่างเช่นกอไก่หรือขอไข่นะโอเคไหมแล้วเวลาครูโยเฉลยนักเรียนเขียนคำตอบลงไปด้วยโอเคไหมเอออ่ะ
ตอบ
ไฮแชท
ถ้าพร้อมแล้ว
แชทแชทแชทไฮแชท
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมหรือยังคะลูกพร้อมนะ
ตอบมันหมดทุกข้อ
โอเค
บัง
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย
ยัง ยังครูแป๊บนึงเขียนบัญชีไม่เสร็จเลย
อันนึงครูผมมาผมดู story ก่อน
เออยังยังไม่เริ่มเนอะลืมไปอันนี้คืออันนี้คือหน้าจอขอโทษ
แต่คำว่าบัน
เออเห็นไหมอ่ะคำไหนใช้เออ
อันนึงครู ขอเป็นคน
คำไหนใช้บันอันนี้เห็นไหมบันเนี่ยบันบออะนอบัน แล้วก็คำไหนใช้บอรอรอบันเอออ่ะ นะพร้อมยังเขียนหนึ่งถึงสิบหรือยัง
แต่ที่รู้คำว่าบัน
เขียนหรือยังคะลูก
เดี๋ยวแล้วค่ะ
เขียนแล้วครูโยไปของจริงไปแล้วนะ ไปต่อไม่รอแล้วนะแม่สิตางก็ต้องยอมนะอ่า คำอย่าเพิ่งขอย่อนี่ก่อนโอเคคำที่หนึ่ง เฮ้ยไปไหนอะ
คำที่หนึ่ง
ครูโคตรหลอกอ่ะ
เออคำที่หนึ่งนี่อ่ะคำที่หนึ่งเห็นไหม
บันไล
คำที่หนึ่งข้อใดถูกต้องกอไก่หรือขอไข่จับเวลา
ไก่ ไก่ไก่ออกไข่เป็นอะไรไก่ออกไข่เป็นอะไรแค่นั้นแหละ
ครูครับเขียนข้อกอขอใช่ไหมครู
ใช่ให้นักเรียน ให้นักเรียนเขียนกอไก่หรือคอไข่เออแล้วก็ถ้าครูโยเฉลยครูโยเฉลยก็ให้นักเรียน เขียนคำตอบนั้นลงไปด้วยเอาคำตอบที่ถูกต้อง โอเคนะ
ได้แล้วครูได้แล้วครู
คำตอบก็คือ
กอไก่
กอไก่บรรลือนักเรียนรู้ไหมบรรลือแปลว่าอะไร บรรลือเป็นคำกริยาหมายถึงเปล่งเสียงดังก้องอย่างเงี้ยโด่งดังเรื่องลือเข้าใจปะ
ในห้องน้ำมาเสียงบรรลือ
โอเค บรรลือบรรลือบรรลือ
บันไล
บรรลือเป็นพ่อบัญชา
ไอ้บันไล
บรรลือโอ้ไม่ไม่ใช่แหละนักเรียนบอกว่าอย่านักเรียนครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องด่ามาด่ากลับใช่ไหมไม่ให้ไม่ให้พูดคาว่าบรรลัยเพราะว่ามันเป็นคำที่รุนแรงมากเราเรียนเพื่อรู้ว่าความหมายคืออะไรแต่เราห้ามพูดออกมาโอเคไหม
บันแรงครู ครูบันแรง
ต่อไปข้อสอง
จะเป็นจะเป็นบันได
ข้อสอง
บันดล
เออ อ่ะ เลือกเลยจับเวลา
ไม่รู้ เอ้ยเขียนกอเขียนมั่วๆ
ใต้คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์
คำตอบก็คือ
ไม่รู้ ขอไข่
กอไก่ บันดล นักเรียนบันดลเราเคยเห็นในประโยคอะไรบ้างรู้ป่ะเนี้ย
ก็คนมันเก่งอะขอโทษขอโท
เนี้ย เนี้ย เนี้ยเนี้ย เนี้ย
ษ
บันดล บันดลคืออะไร บันดลหมายถึงก็คือทำให้บังเกิดขึ้น ส่วนใหญ่เราจะขออธิษฐานขอให้บันดลบันดาล
โอผิด
ขอให้เออแม่น้ำหนึ่งให้ เออ
แม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหน่วงก็มา
แม่น้ำหนึ่งจุดธูป
นักเรียนเดี๋ยวถ้าถ้าครูโยจุดธูปเนี่ยจะดังไหม
ดัง
ครูโยเป็นแม่น้ำหนาว ครูโยเป็นแม่น้ำหนาว
ไม่ดังหรอกเพราะว่า เพราะว่ามันไม่ออกหรอกเนาะอ่ะนักเรียนบันดล
ครูโยเป็นแม่น้ำหนวก
บันดลเป็นคำกริยาหมายถึงทำให้บังเกิดขึ้นใช้สำหรับการพวกอธิษฐานพระอะไรอย่างเงี้ยเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครูโยเป็นแม่น้ำหนวก
ขอสามตอบบันได
ต่อไป ข้อสามอ่ะเลือกเลยลูกจับเวลา
อ๋อข้อนี้ตอบขอไข่ข้อนี้ตอบขอไข่
มึงจะบอกทำไมใหม่
ข้อนี้ตอบขอไข่
เออเอออ่ะเลือกยัง เลือกหรือยังคะลูก
เลือกแล้วครับ ขอไข่
อ่ะเดี๋ยวพึ่งนะ โอเคข้อนี้ตอบ
บันดาล ขอไข่
เอายังไงตอบกอไก
ขอไก่ไข่ร้อง
่ บันดาล ดูเหมือนง่ายเห็นไหมแต่พอตอบจริงนักเรียนต้องใช้อาศัยประสบการณ์
แพ้ไผ่โอ้
ข้อข้อข้อสี่ตอบคอควาย
บันดาลหมายถึง
ข้อสี่ตอบกอไก่
ให้เกิดขึ้น ไอ้พูดผิด ให้เกิดมีขึ้นเป็นขึ้นด้วยแรงอำนาจ เออด้วยแรงอำนาจ ของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ครูข้อสี่ตอบกอไก่
ตอบขอไข่นะไผ่ข้อสี่ตอบ
ข้อสี่ตอบ
เออ
กอไก่
ข้อข้อสี่ตอบกอไก่
บันดาลเป็นคำกริยานะคะลูกเป็นคำกริยา
ใช่ใช่ใช่ เพราะมันเป็น
ต่อไป
ข้อสี่ตอบกอไก่
ไม้บรรทัด
นักเรียนรู้ไหมว่าบันดาลกับบันดลหมามันจะใช้คู่กันเช่นบันดลบันดาลขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สอบเข้าโรงเรียนดังของจังหวัดสมุทรปราการได้อะไรแบบนี้
ขอให้แก่
เออ ต่อไป เอออ่ะ
ต่อไปบรรลัย
ถ้าคำนี้ตอบผิดจะตีเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ ไอ้นั้นรู้รู้กันอยู่
อาทิตย์ที่แล้วเรียนเรื่องด่ามาด่ากลับแล้วเออจับเวลา
ใช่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 
บรรลัย
บรรลัยยนต์ ครูชื่อชื่อ
ใต้คอม
ชื่อ ชื่อร้านมอไซค์ผม
คำตอบคือ ขอไข่ก็คือบรรลัยนั่นเอง
ข้อข้อห้าสิบตอบกอไก่นะ
บรรลัยหมายถึงนักเรียนบรรลัยเป็นคำกริยากอไก่จุดเนี่ยย่อมาจากคำกริยานะหมายถึงฉิบหาย วอดวายย่อยยับมอดมวยเป็นคำที่รุนแรงมากห้ามด่าคนอื่นเด็ดขาด
ครูถ้าถ้าชิปถ้าชิปครูถ้าชิปหายต้องซื้อใหม่ไหมอะ
ห้าม ชิปหายไม่ได้ชิปหายลูกถ้าชิปชิป memory หายต้องซื้อใหม่
ชิมหายต้องซื้อใหม่
ถ้าชิปหายก็คือตัวใครตัวมันนะคะ อ่ะต่อไปข้อห้าครึ่งทางแล้วข้อใดถูกต้องเออคำนี้หมายถึงอันนี้หมายถึงนี้
อะไร บันทม
จับเวลา
<laughs> บันทมอะไรเนี่ยอ๋อนี่เห็นมั่ว
เออ เฉล
เต้น
ย
ผมจะเอาไปตัดลง TikTok
ขอใคร
ขอไข่
ผมจะเอาไปตัดลง
บอรอรอบานทอโอมอโทมก็หมายถึงนะนักเรียนบรรทม
ไอ้ไข่ไอ้ไข่ไอ้ไข่บอกอยู่ครูข้อ
เป็นคำราชาศัพท์
ข้อสี่ข้อ
นักเรียนครูโยส่งคลิปคำราชาศัพท์ไปให้แล้วเนาะมันเป็นคำกริยาราชาศัพท์หมายถึงนอนโบราณเขาเรียกว่าประทมนะ
ราชา
อย่างเช่นครูโยบอกว่าอ๋อเออ
ครู ครู
เออไผ่เจ้าขาประทมหรือยังอย่างเงี้ยเข้าใจปะเออเออเออ
ยัง
ท่านรัฐ
ไม่ได้เสวย
อย่างเช่นท่านท่านรัชชานนท์ท่านกฤษณะเจ้าขา
ราชาครับ มังกรทองราชามีปลาย
บรรทมหรือยังแบบเนี้ยเออ
ทอง
นักเรียนคนนักเรียนคนอื่นที่ไม่ได้เรียกชื่อไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่าจำแต่ห้องตัวเองได้นะคะลูกนะ
มังกรทอง
อ่ะ
ครูครูเดี๋ยวตอนครูนับเวลาครูเต้นให้ด้วยเดี๋ยวผมจะเอาไปตัดลง
โอเค
TikTok
ไก่ทองบุรีรัมย์
อ่ะ โอเคเออเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้น
ผมกดบันทึกหน้าจอผมกดบันทึกหน้าจอแล้ว
อ่ะต่อไป ต่อไปข้อหก ข้อใดถูกต้องระหว่างกอไก่กับขอไข่อ่ะเดี๋ยวเต้นแล้วนะจับเวลา
เต้นเลยกด
เออขอยตี
นักเรียน เดี๋ยวเขาจะบอกว่าครูทำตัวไม่เหมาะสมรู้ป่ะเออแต่ไม่เป็นไรหรอก
การทำให้นักเรียนคือ
เพื่อ เพื่อ เพื่อลูกศิษย์ก็ทำได้หมดเออโอเคไหมอ่ะ
เออวะ
นักเรียนเออเออโอเคยังกอไก่หรือขอไข่เออ
เดี๋ยวผมได้เดี๋ยวผม มาใครอยากได้ทักมาใครอยากได้ทักมา
เฉลยนะ
ขอ
ก็คือ
ขอไก่ขอขวด
ขอไข่นั่นเองนักเรียนรู้ไหมว่าบรรพตหมายถึงอะไรบรรพตเป็นคำนามแปลว่าภูเขา เออ
ข้อเจ็ดตอบกอไก่
ภา ภาษาอังกฤษภูเขาใครรู้บ้างว่าคืออะไรตอบครูโยหน่อย ได้ไหม
ภูเขาไฟ
ภูเขาภูเขาอะ
ไฟเอเวอเรสต์
ภูเขา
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 นักเรียนเอเวอเรสต์
ภูเขา
ฟัง
เอเวอเรสต์มันไม่ใช่
ภูเขานรก
เอเวอเรสเอเวอเรสต์คือชื่อของภูเขาหนึ่งเทือกเขาหนึ่ง
ภูเขา
เขาเอราวัณ
ภูเขาภาษาอังกฤษคือ mountain ลูก mountain อะ mountain
ภูเขาภูเขา
ต่อไปข้อเจ็ด
ภูเขา
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ดาสัก
บรรดาศักดิ์
ข้อใดถูกต้องอ่ะเดี๋ยวเต้นนะจับเวลา
ครูไม่ใช่ครูอย่าเพิ่งเต้นครูกดบันทึกหน้าจอครูเป็นนึงเป็นนึงเต้นเลยครูเต้นเลย
กับลูกครู
ครู
อายเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวผมเอาไปลงในเพจครูเดี๋ยวผมเอาไปลงในเพจ
ลาละ
จริงๆบางบางทีครูโยก็อายเหมือนกัน
โรงเรียนอนุบาล
ดาดาดาราดังแห่งเรียนอนุบาลเจดีย์อะไรอย่างเงี้ย
นะแต่ไม่รู้ว่าแบบ เออไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครที่จะแรงสู้ครูได้แล้ว โอเคปะ อ่ะนักเรียนข้อนี้ตอบข้อ
กอไก่ โอ้เม
ขอไข่ลูกบรรดาศักดิ์
ขอไข่
เอ้ย
นี่ครูโยอยากครูโยอยากได้มากเลย
สามข้อแล้วเนี่ย
เพราะว่าความหมายมันดีคืออะไรรู้ป่ะ
ตอบงองูครับตอบจอจาน
บรรดาศักดิ์เป็นคำนามหมายถึงฐานันดรศักดิ์ที่พระราชทานแก่ข้าราชการหรือบุคคลทั่วไป เช่นนักเรียนสมัยก่อนนะมันจะมีเจ้าพญาอย่างงี้ใช่ไหมเจ้าพญาพญาคุณหลวงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือ
ครูไว้
บรรดาศักดิ์หมดเลย โอเคไหม เออเจ้าคุณอย่างงี้ไงเออ ต่อไปข้อแปด ข้อใดถูกต้องกอไก่
ไม่มีคำใดเลย
จอจาน
หรือคอไข่จะเต้นแล้วนะใครเตรียมอัดก็อัดไป
จอจาน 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 งองู
เต้นแล้วนะ
ผมจะเอาไปลงในเพจโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์
อย่าอย่าลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะวีนเอานะเดี๋ยวผู้ปกครองก็จะบอกว่าอุ๊ยทำไมครูคนนี้ทำตัวไม่เหมาะสมนะลูกนะ
เอาครูเต้นดิครูเต้นครูเต้นเร็วเร็วเร็วครู
<laughs> โอเค
ครูอ่านแล้ว
จับเวลา
อ้า
อ่ะข้อนี้ตอบครับตอบตอบว่า
ครูเห็นตัวเองเต้นแน่เลย
ขอไข่ก็คือบรรเจิดนะเรียนบรรเจิดความหมายดีบรรเจิดก็คือคำกริยาหมายถึงเชิดให้สูงขึ้นเห็นไหมสูงขึ้นสูงเด่นนี่ไงสูงเด่นเฉิดฉายแล้วมันก็เป็นคำวิเศษได้ด้วยแปลว่างามเนี่ยครูโยงามเห็นไหมครูโยบรรเจิด
ครูถ้าสูงลงอ่ะครูถ้าสูงลงอ่ะผมเห็นจะมีจะสูงขึ้นทำไมสูงไม่สูงลงมั่ง
สูงลง มีแต่ต่ำลงเตี้ยลงแล้วเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงแบบเนี้ย
ข้อเก้าตอบอะไรอะครู
ข้อเก้าแล้ว อะไรนะ
ครูทิ้งตาค่ะ
บรรเลง
ข้อเก้า
ครูทิ้งตาค่ะ
ข้อเก้าตอบ
นักเรียนถ้าครูโยข้ามไปแล้วเดี๋ยวครูโยส่งคลิปที่ครูโยอัดอีกอันนึงให้นะจ๊ะแล้วนักเรียนไปดูในไอ้ตรงนั้นนะลูกนะ
ผมหมายถึงว่าข้อเก้าตอบอะไรครู
ข้อเก้าจับเวลา
ครูข้อแปดผมยังไม่รู้เลยตอบอะไรอ่ะ
ขอไข่
ก็เธอไม่ฟังไงพอพอไม่ฟังก็คือไม่จดนะเออ
ตอบงองู
เอาเร็วเร็ว
บรรเลง
ข้อเก้าตอบ
ตอบงองู
ขอไข่นักเรียนเคยไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูโยอ่ะเดี๋ยวครูโยเอาเอาอุปกรณ์ก่อนเอออันนี้ก็ได้อ่ะอ่ะ
ตอบขอไก่ขอไก่
อ่ะ อุปกรณ์ใช่ไหมตึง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 โอ๊ยพังเดี๋ยวเพิ่งทำไม่ได้อะไรวะ เอา อ่ะนักเรียนอย่างเงี้ยอ่ะบรรเลงบอลลอบันนะตึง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 คืออะไรก็คือ
ครูบ๊ายบายผมไปนะครับครูสวัสดีครับ
การทำเสียงเพลงด้วยเครื่องดนตรีนะจ๊ะเป็นคำกริยาและข้อสุดท้าย
ครูข้อสิบเอ็ดตอบอะไร ข้อสิบเอ็ดตอบอะไรครู
ข้อสุดท้ายฟังปากนะคะ
ข้อสิบเอ็ดตอบงองู
ข้อใดถูกต้องเออข้อนี้ใครตอบข้อนี้ใครตอบไม่ได้นะเอา
ไก่
iPhone ไปเลยเอา iPhone ไปเลย
บรรทัดครับบรรทัดบรรทัดครับ
โอเคอะ
เอา iPhone ไปแล้วก็
ครู โทรศัพท์
แล้วก็ไปไปผ่อนต่อให้ครูโยด้วยนะ อีกสิบสองเดือน โอเคไหม
อาจารย์ครับจบอาจารย์
ครูไม่เอาดีกว่า
ช่วยด้วยสวัสดีครับครูสนใจผมหน่อย
อ่ะ จับเวลา
อ้าวเสียงครูหาย
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย
คำตอบก็คือ
เดี๋ยวออกไปดูกันเฮลิคอปเตอร์
นี่เลย บันไดบออ่านเอาบันดอไอใดนั่นนี่ก็ไก่นะ เขียนเฉลยลงไปด้วยนะลูก แปลว่า
ครูผมขอโทษครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สิ่งที่ทำเป็นชั้นชั้นสำหรับก้าวขึ้นลง บ้านใครไม่มีบันไดไม่มีครูโยไม่เชื่อ นอกจากบ้านชั้นเดียวอาจจะไม่มีบันได โอเคไหม
ครูครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
อ่ะ นักเรียนก่อน
ผมมีบ้านสองชั้นแต่ไม่มีบันได สาลิด
ก่อนที่จะก่อนที่จะไปนักเรียนอ่ะ
เยี่ยมันหมดเลย
ท่องท่องพร้อมกันกรอนช่วยจำใช้บันเออ
บันดาลลงบันไดบันทึกบายใจเอออะไรวะ
เอาใหม่อ่ะ เดี๋ยวท่องตามครูโยนะ พร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสามบันดาลเอาลงบันได บันทึกให้จำจงดี เออ รื่นเริง บันเทิงมี บรรลือลั่น สนั่นดัง เออเออบันโดยบันโหยให้ บันเหินไปจากรวงรัง เออ บันทึงถึงความหลัง บันเดินนั่งนอนบันดล บันกวดเอารวดรัด บันจวบจัดตกแต่งตน เออคำบันนั้นชงง ชงนชงนนะ
รอควรรอหันรอรอ
ระวังปนกับรอหันเออ อันนี้ก็คือบออ่านนอบันธรรมดานะจ๊ะ ส่วนบอรอรอบันก็คือไปหาเองในอินเทอร์เน็ตนะ <laughs> โอเคไหม
แล้วรอรอ อ๋อกูจำไม่ได้เหรอ
ไม่ให้เลือกจำอย่างใดอย่างหนึ่งนะจะได้ไม่งง
เพื่อนครูเลย ร้องเก่งมาก
อุ้ยเหงื่อออก เหงื่อออก เหงื่อออก เหงื่อออกอ่ะเรามาสรุป
เต้นเก่งด้วย ตบมือตบมือตบมือ
นักเรียน activity เยอะมากเลยในการเรียนวันนี้ถือว่าดี เหงื่อออกสุดฤทธิ์ ต่อไป เอาถึงไหนอย่าเพิ่งนะ อ่ะ ระดับความสามารถเลยอย่างด่วน
ผมไม่รู้ว่าผมได้คะแนนเท่าไหร่
อ่ะ ตรวจสอบกันเลยค่ะลูกตรวจสอบกันไป
ผม ลอกคะแนนเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
ระดับความสามารถนะ โอเคไหม
หายหายหาย
อ่าต่อไป
หายหายหายคุณจริงหนึ่ง
สุดท้ายแล้วก็จะฝากกันแล้วนะ เด็กๆ
ผมได้สี่ครับ
เกิดเป็นคนไทย ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะจ๊ะ
นะจ๊ะ